คุยคดีตีข่าว
ปรึกษาคดีต่างๆครับกับอาจารย์ประมาณสวัสดีครับ
สวัสดีครับนางเอกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคุยคดี ตีข่าว
นี่นะครับฝาก
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ สี่หนึ่งห้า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 หก นะครับ
ฝากข้อความเสียงก็ดอกจันสามสามหกศูนย์ห้าหกนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากหมายเลข เอ็ม ดี Mate ทีมงาน เอ็ม ดี Mate นะครับ
หมายเลขนี้ดียังไงอาจารย์
ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า
หมายเลขนี้จะให้อะไรกับเราครับ
เดี๋ยวที่ยังไม่หมดเลยศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ สอง แปด แปด แปด
โอ้แม่อาจารย์ความจำดีขนาดเนี้ย
หมายเลข อ้าว
โอ้นี่
เรามีตัวช่วย
มีอีกกี่มีอีกกี่เลขจำได้หมดเลยนะเนี่ย
คือ เอก คนเราเนี่ยมันอยู่ในวัยที่มันจำเป็นต้องต้องมีตัวช่วยเพราะอะไรไหมเพราะทุกอย่างมันเริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลา
ฮะ เออ
พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างเมื่อมีเกิด
มี
ก็มีเสื่อมแล้วก็มีดับ
แล้วก็ ดับไป
ครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำเภสัชโภชนา เอ็ม ดี Mate ตอนนี้เนี่ย วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้
มี
เอ็ม ดี Mate ไปเปิดบูธในงาน
อ๋อ
Health Expo สองพันสิบหก ที่ไบเทคบางนา
ไบเทคนะครับอืม
อ่าเพราะฉะนั้นห้องจัดงานนะครับที่ห้อง อี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
บูธที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
บี หนึ่งศูนย์เจ็ด ไปเลยนะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มไปพบกับราคาพิเศษของ เอ็ม ดี Mate
นี่
แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมนะครับมีแจกนู่นแจกนี่แจกเสื้อแจก เอ็ม ดี Mate แจกสารพัดนะครับไปสามารถเล่นเกมอะไรได้
เอา นะครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถลุ้นรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ผ่าน ไลน์
อืม
นะครับ ไลน์ แอด เอ็ม ดี Mate
อืม
เข้าไปเลยนะครับปุ๊บไปแอด เอ็ม ดี Mate เสร็จปั๊บมาซื้อสินค้าราคาพิเศษได้เลยครับ
ผ่านทางไลน์ของเราอ้าวละครับขอบคุณมากเลยครับ
อ้าว
มา
มาข้อความเสียงที่ฝากไว้เชิญเลยครับ
ใช่แล้ว ปรึกษาเรื่องอะไรบ้างครับวันนี้มาเลยครับ
อาเชิญเลยครับ ทีมงานครับ
ต้นหนึ่งจานมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับอ่าถ้าไม่มาผมจะคุย เอ็ม ดี Mate ต่ออ้าว
ถ้า
มาแล้ว
มาแล้ว
เราขับรถยนต์โดยที่ไม่มีใบขับขี่เนี่ย
อืม
แล้วเกิดโดนจับขึ้นมาเราต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ครับแล้วรถผมเนี่ยไม่ได้แต่งพรบเอกสารทะเบียนทุกอย่างก็ครบตำรวจสามารถทำอะไรเราได้บ้างครับแล้วตำรวจเนี่ย
ก็
สามารถยึดรถของผมไว้ได้หรือเปล่าครับ
อืม
ก็รถเรามีครบทุกอย่างไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมาย
ครับ
พรบก็ไม่ขาดอะไรก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดกฎหมายไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายสักอย่าง
แต่
ผิดอย่างเดียวไม่มีใบขับขี่
ตัวเราไม่มีใบขับขี่
พอไม่มีใบขับขี่เป็นเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังไว้ให้ดีนะครับสำหรับใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ขับรถยนต์ที่ไม่มีใบขับขี่หรือลืมพกใบขับขี่
ยังไงครับอาจารย์
ก็มันมีโทษปรับไม่เกินพันหนึ่งเขาก็ปรับกันสี่ร้อย
อ่า
ปรับสี่ร้อยแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้ว ปรากฏว่าพอบอกให้ออกใบสั่ง
อ่า
จราจรว่าไงบ้างเออออกใบสั่งไม่ได้คุณมีใบขับขี่ยึด
ว่าไง
พอบอกใบสั่งไปเดี๋ยวคุณไม่ไปจ่ายค่าปรับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะยึดรถอ่า บางคนบอกไอ้คุณบัตรประชาชนมา
เออ
จะยึดบัตรประชาชน
เออ
บัตรประชาชนก็ยึดไม่ได้
เออ
รถก็ยึดไม่ได้
เออ
เพราะอะไรนะเพราะรถไม่ได้ผิดกฎหมายคุณจะยึดอะไร
ไม่ได้นะฮะ ตัวเรา
ตัวเราจะทำผิดกฎหมายคือขับรถไม่มีใบขับขี่ก็ออกใบสั่งมาให้เรา
เออ
ให้เราไปจ่ายค่าปรับ
เราต้องไปจ่ายค่าปรับที่โรงพัก
ถ้าเราไม่ไปจ่ายค่าปรับ ก็ออกหมายเรียกเรามาแจ้งข้อกล่าวหาส่งฟ้องศาล
อ่า นี่คือที่กระบวนการที่จะ
นี่คือการทำ
ตามขั้นตอน
การทำตามขั้นตอนกฎหมาย
อ่า
แต่ที่ไปยึดรถเขายึดบัตรประชาชนเขา
อ่า
ยึดพวงกุญแจยึดมือถือก่อนคุณแม่ครับ เอาเอาค่าปรับมาก่อนหรือไม่ก็
อ้าว
เธอไปโรงพักเลยครับไปไปโรงพักไปปรับเลย
อ้าวถ้าถ้าเจออย่างนี้ทำไงอาจารย์
ฮะก็บอกออกไปสั่งมาก่อนสิ
ออกใบสั่งมาก่อนเลย
เขาบอกให้ผมจะต้องยึดรถคุณเพราะคุณไม่มีใบขับขี่
เออ
คุณจะยึดรถผมได้ไงรถผมไม่ผิดกฎหมาย
แล้วผมไม่ได้ผิด
รถผมผิดกฎหมายคุณจะยึดเลย
เออ
อ้าวผมไม่ยึดแหละผมจะกักรถคุณ
ไม่ให้ไปไหน
กัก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 ผมจะกักรถคุณไปตรวจสอบเอ้ย
โอ้ย
สารพัดสารเพหาทางสารพัดสารเพที่จะ เรียกว่าอะไรนะเป็นมาตรการต่อรองเพราะว่าเวลา
ต่อรอง
ออกใบสั่งแล้วไม่ได้ยึดใบขับขี่ไว้เนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ต้องหาเนี่ย จะ ไม่ไปจ่ายค่าปรับ
อืม
ก็เลยต้องต่อรองกันหน่อยนะครับแต่โดยหลักการแล้วครับเมื่อขับรถไม่มีใบขับขี่ก็ออกใบสั่ง
อืม ครับนี่คือหลักการที่ถูกต้องเลยนะ
จบกัน ใช่ไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักเอาครับ
ครับ
อ่า
มาที่ เอส เอ็ม เอส กันเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ผมกับภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรส
อ๋อ
แล้วพ่อตาแม่ยายและภรรยาขู่จะฟ้องผมนะเพื่อจะเอาลูกชายสองคนวัยสิบสองขวบแล้วก็สี่ขวบเอาไปเลี้ยงเขามาจะอ้างว่าเขามีกรรมสิทธิ์ในตัวเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ผมก็มีบ้านมีอาชีพค้าขายผมควรทำยังไงเพื่อที่จะให้ลูกนั้นอยู่กับผมทั้งสองคน
อ๋อ อ๋อพ่อตาพ่อตาแม่ยายรวมกับ
แม่ยาย ภรรยาเก่า
ภรรยาเรา
อืม
ภรรยาเราสามคนสมคบกัน
อืม
จะพรากพ่อจะจะพรากลูกไปจากพ่อจะพรากพ่อไปจากลูกให้ลูกกับพ่อไม่มีโอกาสเจอกัน
ลูก อืม
เอาอย่างนี้แล้วกัน
คือผมมีอาชีพผมมีเงินเลี้ยงดูลูกผมได้ด้วย
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้ถ้าในขณะนี้สถานภาพเรา
อืม
ลูกเรานี่เป็นลูกนอกกฎหมาย เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่เขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
สิทธิ์ในตัวเด็ก
อืม
เป็นสิทธิ์ของแม่เขา
ของแม่
อ่าเราไม่มีสิทธิ์
ครับ
ถ้าเราจะมีสิทธิ์เราไปร้องศาล
อืม
ขอให้ลูกเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม
แล้วขอให้ศาลเราให้สั่งให้เราเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง
อืม
เพราะพอศาลตัดสินแล้วว่าสิทธิ์เราเท่ากัน
อ๋อต้องไปบอกฟ้องศาลก่อน
อ่าไปร้องศาลเลยถ้าเกิดพ่อตาแม่ยายขู่รัดขู่หนาร้องศาลเลย
อืม
ขอเป็นให้บุตรเราเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม แล้วศาลเขาจะศาลเขาจะพิจารณาไหมครับว่าเรามันต้องมีเหตุผลอะไรบ้างศาลถึงจะยอมให้เราเป็นพ่อ
แล้วเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง อ้าว ก็ ก็ดูดีว่าหนึ่งเด็กมันเป็นลูกเราแท้ๆมีใบเกิดมีเกิดตรวจ
อ๋อครับ
ดี เอ็น เอ ได้ชัดเจนว่าเป็นลูกเราแน่นอน
ครับ
นะครับเราไม่มีเหตุอะไรที่จะ ไม่ตัดสินให้
เราสามารถเลี้ยงดูได้อย่างเงี้ยนะ
ให้ลูกเราเป็นลูกถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่กลายเป็นกลายเป็นพ่อลูกโดยตามกฎหมายเนี่ยคือศาลตรวจสอบว่าเป็นลูกที่แท้จริงศาลก็ตัดสินได้
อ๋อแค่นั้นก็สามารถตัดสินได้อ๋อครับ
พิพากษาได้แล้วเออให้เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมาย
ก็จะมีสิทธิ์เท่ากันกับภรรยาเราละ
ก็ใช่พอเป็นพ่อโดยชอบเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเราเสร็จปั๊บ
นี่
แล้วก็เราเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง
อืม
สิทธิ์ของเรากับแม่เขาเท่ากัน
นี่ ไปทำตามที่อาจารย์บอกเลยครับ เพราะตอนนี้อาจารย์ต้องไปแล้วครับ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> เออ หมดเวลาครับอาจารย์แต่ฝากนิดนึงฝากนิดนึงเพจเพจ
อ๋อหมดเวลาครับอ้าวท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมเข้าไปใน Facebook นะครับถ้าใครที่เล่น
ครับ
Facebook นะครับผมแนะนำเลยครับมีเพจหนึ่งน่าสนใจมากคือแฟนเพจเพจประมาณว่า
ประมาณเว้นวรรคว่า
ครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่าประมาณละวักว่าปั๊บปั๊บเจอไปปั๊บเจอตัวการ์ตูนใส่แว่น
ปู
นะครับเนคไทสีส้มนะครับเนคไทสีส้ม
เอ
แล้วก็ดึงออก แน่แน่แน่คนนี้แหละคนนี้คนนี้นี่แหละ
อ่า
นั่นแหละครับ
<laughs>
นั่นแหละครับเจ้าของแฟนเพจ
เจ้าของแฟนเพจ
ไปกดไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับแล้วจะพบข้อกฎหมายเรื่องราวเยอะแยะมากมายครับอ้าว
นะครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับสำหรับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับ
พักกันสักครู่ครับ
ในคุยข่าวสิบโมง